จุดเทียนเสี่ยงโชคลาภกันหน่อย วันนี้วันพระสิบห้าค่ำ ทำวัดในกุฏิเพราะว่าเดินไปวิหารฝนตกขนาดนี้ แต่ถ้าญาติโยมที่ รับชม ในตอนนี้ ก็ ทำวัดสวดมนต์ด้วยกันเด้อนะ วันนี้ ฝนตกไม่ยอมหยุดเลย ตอนนี้กำลังจุดเทียน เสี่ยงโชค จุดธูปเนาะ จุดหมายเลข อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตามมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆังอิเมหิสกาเลหิยะถาระหังอาโลปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนพันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุตโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสกาเลทุกขตาปนาการภูเตปริคันหาตุ อามากังทีคารตังหิตายสุขายะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ อันธรรมยังบุรตะภะคะวะโตบุปปะกนามการังเกวะพุทธานุสตินยัญจักโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หันธรรมายังพุทธานุสตินยังกโรมาเส ตังโคปนาภควันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโธอภุคโต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารติสทาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติ หันธรรมยังพุทธาภิกิติงกโลมาเส พุทธวาลาหันตวรตาภิคุณาภิยุโต โสทาพิยานกรุณาหิสมาคตโต โพเทสิโยสุชนะตังกัมลังวสุโล วันดามหังสมาลนังศิลาสาชิเนนทางพุทโธโยสาภปานินางสารนังเคมมุตตมังปาธมานุสติทานังวันทามิตังสิเลนังพุทธาสาสามิราโสวาพุทโธเมสามิกิสโล พุทโธดุขาสาคาตาจาวิทาตาจหิตาสเมพุทธาสาหังนิยาเดมิสริรันจิวิตันจิทังวันทันโตอังจาริสามิพุทธเสวสุโพธิตังนาทิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวาลังเอเตนะสัจจวเชนะวันตยังสตุสาสเน พุทธังเมวันทังมาเนนายังปุญญังปสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเม มเหงสุงตัสสะเตสสะ
กายเยนะวาจายะวเจตสาวาพุทเทกุกัมมังบุตตังมยายังพุทโธกานาตัวเจียนตังกาลันตะเลสังเวตุงวพุทเท
อันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโลมาเสสวากาโตภะคะวตาธัมโม สันดิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปานายิโกปัจจตังเวริตาโพวินยูหิติ หันธรรมยังธรรมาภิกิติงกโรมาเสสวาคาตตาทิคุณโยกวเสนะไสโย โยมาคปากปริยติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโลกปัตนาตถาริธาลีวันธามหังตมะลังวรธรรมเมตังธัมโมโยสาภปานินางสารนังเคมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเลนังธรรมสาสมิทาโสวาธัมโมเมสามิกิสโลธัมโมโดกาสาคาตาจาวิตาตาจหิตาสเม ธรรมสาหังนิยาเทเมสาลิรันจีเวตันจิทังวันทันโตหังจาริสาเมธรรมเสวสุธรรมตังนาติเมสตนังอัญญังธัมโมเมสตนังวารังเอเตนะสัจจวัชเชนาวันตยังสตุสาสเน ธัมมังเมวันธรรมาเนนายังปุญญังวสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเม มะเองตงตัสสะเตสสะ
กายเยนะวาจายะวเจตสาวาธัมเมกุกมังบุกตังมยังธัมโมกุตกานาตุเจียนตังกาลันตเรสังเวตุงวะธัมเม
อันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส โสปฏิปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุโชปฏิปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สาเมจิปฏิปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจตาลิปุริสยุคานิอาถาปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกาลนิโย อานุตตาลังปุญญกิตังโลกาสาติ หันธรรมายังสังฆาภิกิติงกโลมาเส สัทธรรมโชสุปฏิปฏิคุณาทิยุโต โยธาปิโทอริยบุคลาสังฆาเสโท ศีลาทิธรรมปวลาสยกายจิโต วันทา มหังตามยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสาภบานีนางสารนางเคมมุตตมังตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเลนังสังกาสาอาสามิราโสวาสังโฆเมสามิกิสโลสังโฆทุกขสกตาจวิทาตาจันตัสเมสังกาสาหังนิยาเทมิสลิลันจีเวตันจิทังวันทันโตหังจาริสามิสังกาโสปริปานาตังนัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวาลังเอเตนะสัจจวัจเจนะ วันเตยังสัตุสาสเนสร้างคังเมวันธรรมาเนนายังบุญยังวัสุตังอิทาสาเพปิอันตรายาเม มาเองทรงตัสสะเตสสะ
กายเยนะวัจจายวัจเจตสาวาสังเกกุกัมมังปะกตังวิญญายังสังโฆปฏิฆานาตุเจยันตังกาลันตะเลสังเวตุงวสังเก
อันดามายังอุดิสนาทิทานากถาโยภนามาเส อิมินาปุญญากาเมนะอิปัจจยาคุณุตตลาอาจาริยุปกาลาจามาตาปิตาจยาตกาสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาปามามาราจอินทาจาโลกปาราจเทวตายาโมมิตามโนทาจามาชตาวิกาปิจา สาเพสตาสุขีโหนโตปุญญานิปกานิเมโสขังจังติวิตังเดนโตขิปังปาเปวะโตมะตัง อิมินาปุญญากาเมนะอิมินาอุเสนาจาขิปหังสุรเพเจวาตันุปานาราเชทานังเยสันตาเนอินาธรรมายาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายตาชาโตภเวภเว โอชุติตังสติปัญญาสเลโควิริยมหินามาลาลาปันตุโนกาสังกาตุนจวิเดสุเม พุทธาธิปาวโลนาโทธัมโมนาโทวรุตตโม นาโทปเจกพุทโธจาสังโฆนาโทตโลมะมังเตโสธรรมานุภาเวนะ มาโลกาสังลาพันตุมา เมตตัญจะสัพพะโลกัสมิงมานาสัมภาวะเยอปาลิมานังอุตังอาโทจติริยัญจาสัมปทังอเวลังอัสสะปะตังเนตัญจาลังนิสิโน วาสายโนวายวัตสมิงกันตังมินโตเอตังสติงอาทิตายาพระมาเมตังวิหารังยิตมาอุทิติงจาอนุปกามาศิลาวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมโสวินายเกตังนายจตุกาปัสสยปุณณเลติติกาลานิยามิตังสุตัง ภาวตุสัพพมังคลังลากันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลากันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสตาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลากันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาสุติภวันตุเตอโลคยาปะละมาลาปะสันตุติปะละมังทานังวิสัตตปะละมายตินิปานังปะละมังสุขัง
Line.
อิตังตันนะกัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังเอตังศีละกัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังเอตังวาวานากัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังยังกินเจโกสาลังกาตาปังกัมมังตาเพ หิกาเตหิกาตังปุญญังโนอนุโมทันโตสุนันโตปนโตเยเตวะอาสมิงฐาเนอาทิคาตาทิคา โยกาสตาหนโตสัพพะสถานังสุขีอัตตานังปะเลหาลันโตมาตาปิตาสุขีตาหนโตขาปามุนจันตุสพเพยาติกาสุขีตาหนโตทุขาปามุนจันตุสพเพ อายาติกาสุขิตาหุนโตทุกขาปามุนจันตุสาเพปิสาสาเพยากาสาเพเปตาสุขิตาหุนโตทุกขาปามุนจันตุสาเพนักขตาสุขิตาหุนโตทุกขาปามุนจันตุสาเพเทวาสุขิตาหุนโตทุกขาปามุนจันตุสาเพอาจาริยุปัจจยาสุขิตาหุนโตทุกขาปามุนจันตุสัพพะสัมปตินังชามิชันตุ วันทามิพุทธังสัพพังเมโตสังฆามันทาเมปันเตวันทามิธัมมังสัพพังเมโตสังฆามันทาเมปันเตวันทามิสังฆัง สัพพังเมโตสังฆามันทาเมปันเตวันทามิคารุโอปัชฌายาจาริเยสัพพังเมโตสังฆามันทาเมปันเตวันทามิกัมมัฏฐานังสัพพังเมโตสังฆามันทาเมปันเตวันทามิอาลาเม พาทสีมายังสัพพังเมโตสังฆาปันธาเมปันเตวันทามิเจติยังสัพพังสัพพะฐานิโสปฏิติตาสาลีลาธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสกาลังสัทธา นาคะโลเกเทวะโลเกพรหมโลเกชัมพูทีเปลังกาทีเปสาลีลาธานตุโยเกสาธาตุโยอาลาหันตาธาตุโยเจติยังกันทากูติงจตุลสีติสหัสเสธรรมขันเทสเปสังปาทเจติยังอาหังวันทามิ สัพพโส
วันทามิวันเตสะปังอาวาลาทังคามาตาเมวันเตมายากตินาอนุโมทิตาปังสามินาสาธุอนุโมทามิ
โมทนาสาธุท่านเนอที่เข้าชม การนวัดสวดมนต์แรงนี้ฝนตกนะ ก็สวดมนต์ในกุฏิขอเป็นบุญเป็นกุศลสาธุท่านทุกคนเนอสาธุสาธุ